อืม อร่อย อันนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ถุงมือค่ะ แล้วก็มีดนะคะ ตะกร้านะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ เอาล็อกรถก่อน <laughs> อย่าฝ่าล็อกรถก่อน เอาล็อกเหรอบ่ล็อก ล็อกรถ ล็อกรถแล้วนะคะ เราจะไปหาเห็ดกันนะคะ มากับเดอะแก๊งขอถ่ายดากในเด้อ ขอถ่ายดากในเด้อบ่ถ่ายหน้าดอก อันนี้นะคะ ป่านะคะ ป่า เราก็จะจอดรถไว้ จอดรถไว้ตรงนั้นนะคะ ตรงทางเข้านะคะ มาดูกันนะคะ เราจะได้กี่ดอกนะคะ <laughs> ต้องนับเป็นดอกนะคะ เจอแล้วนะคะ หนึ่งดอก นี่มีรอยทากกินด้วยนะคะ แล้วกินทากกินเสร็จก็เดสมอลเล่นะคะ เอาเอาซองเข้าไป อุ้ย ฝรั่งพาหมามาเดินนะคะ คนไทยมาเก็บเห็ด
แววอั่น คิดหลายก็เห็ด
ยายมาเบิ่งนี่เห็ดหยังเนี่ย
เปอร์เซ็นต์หน่อย
ยาย
อันนี้มัน เบิ่งอันนี้มันโอเค
ยายนี่ไหม มันมีทากกินน้ำ
อันนี้มันโอเค
นี่เด้
อันไหนจ้า
มีทากด้วยนะนี่นี่ยายมันเห็ดหยังเนี่ย
อันแฝด
บ่กินบ่ได้
เอาบ่
แฝด แฝดเทพลิง
เห็ดพิษนะคะผู้เชี่ยวชาญบอกมาแล้วว่า
นั่นไหมหักมันดูหักมันแล้วมันจะเป็นนมนะ
กินไม่ได้นะคะ
ลองหักมันดู หักมันแล้วมันจะเป็นยางออกอ่ะ
ตายคักๆมึงทากมึงกัดกินเอากัดเข้าไป ตายคักๆมึงบัดที่นี่
คุณไอเลี้ยงได้เหรอดิ
อันนี้ก็หลายหลาย
นะ
ไอเลี้ยงได้เหรอดิ
ได้แล้วนะคะ ดอกน้อยๆนึงเนาะสุดกระดิก
เอาใส่กระตา
เอาเอาใส่กระตากระใส่ซะนะ
เก็บเขียดหน่อยไปอ้อมซะด้วยหน่อยจะหน่อยหลายๆนี่นะ
เจอนะคะหนึ่งดอก
เอาภาษีว่า
ยายมาตัดเนี่ย
ตัดเนี้ยตัดเนี้ย
เอา มาตัดเนี่ย
ดึงเลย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 
บอยจีถ่ายรูป
อ๋อถ่ายเลยถ่ายเลยดึงเลยค่ะ
อันนี้อีกหนึ่งดอกแต่โดนทากเขมือบนะคะยายมาตัดแม่ ยายมาตัดเนี่ย เสียดายเนาะทากมันมา กัดแหม บังอาจแหม
เบิ่งมันก็ได้อยู่เบิ่งหุ่นมันก็ได้อยู่
โอ้ยทากไหม
ฮะ
ทากคือบังอาจแต่วะ
ก็ก็ขาวอยู่เด้อล่ะ
ทากคือบังอาจแต่วะ
เอา เอาเอามันหยังสั่นเพิ่นเอิ้น เอาเพิ่นเอิ้น
เอ้า มีแต่มีแต่ผู้ต้องการผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยว บ่ได้ของใหญ่ บ่ได้ได้
โอ้โหสวยค่ะสวย
มันเห็นซักตายแถวบ้านเฮาเออเออ
อิหยังสักหลาย
เกิน
ยายเห็ดหยังก่อนนี่ มันคือ
บ่บ่รู้ นั่นล่ะ
<laughs> เห็ดหยังวะ รูปร่างแปลกๆ
ก็ยังไงปุ๊กพ้อยซั่นเด้อซื้อไว้หยังเนี่ยนะ
มีแต่ปลาได้อค่ะเห็ดบอมี่เด้อค่ะเด้อ
เห็ดเห็ดโคมเห็ดน้ำลาย แล้วมันแตกแล้วมันแมงวันเข้าไปอ่ะมันกินแมงวันตายอ่ะเนาะอืม
ได้เท่านี้ละ เบิดมือ
เห็ดตุ้มมันเนี่ย
มีแต่ ได้นั่งแล้วว่าสั้น ได้นั่งแล้วว่าสั้น ไหนขอดูหน่อย
สวยไหม
ไหนขอดูหน่อยค่ะ อืมอืมงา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 ม เบิ่งกันนะเบิ่งกระตานางมีแต่ตุปูติปิงามเด้
อย่า อายเพิ่น
นางว่าเอาดอกแก่ๆนางบ่เอาเด้อค่ะ
อาย ชอบกรุบกริบ
อันดอกเถาๆนางถิ่มมาพี่ <laughs> ของนางมีแต่ดอกอ่อๆมันก็มีแต่ มีแต่กิ่งใหม่เนาะ งานหลักขึ้นเวร งานเสริมเก็บเห็ดประสานจับได้อยู่ได้เนาะ จับได้อยู่ได้เนาะ
เออดึงมาดึงมา
เห็ดเห็ดร่มนะคะ เอาไปตำใส่แจวว่าซ่านเขาเจ้าว่า อันนี้ปีที่แล้วเราก็เตะทิ้งนะคะ โอ้ย มันดอกบานแล้วยายโอ้ยบานคักเลย บ่เอาดอกขี้คร้านเฮ็ดกิน <laughs> ถ่ายซื่อๆ
เบิกปีที่แล้ว